คุณกำลังฟัง สวท.เบตง FM 93 เมกะเฮิรตซ์
มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะกับรายการบอกข่าวเล่าเรื่องนะคะสำหรับในช่วงนี้ค่ะมาติดตามเรื่องของการเตรียมลงพื้นที่ชายแดนใต้วันพรุ่งนี้ของท่านนายกรัฐมนตรีกันบ้างนะคะเมื่อวานนี้ค่ะท่านนายกรัฐมนตรีนายอนุทินชาญวีรกูลท่านได้พูดถึงเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดยะลานะคะว่าช่วงนี้มีเหตุระเบิดเกิดขึ้นติดต่อกันค่ะท่านนายกบอกว่าเป็นเรื่องที่รุนแรงมากก็ได้สั่งการให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมลงพื้นที่ไปดูแลสถานการณ์โดยด่วนค่ะส่วนตัวท่านนายกเองก็บอกว่าจะเดินทางลงพื้นที่ในวันเสาร์ที่ 11 ตุลาคมนี้นะคะเพื่อประชุมร่วมกับหน่วยงานด้านความมั่นคงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะคะหารือกันให้ชัดว่าจะรับมือกับสถานการณ์เหล่านี้ยังไงให้ดีที่สุดค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เป็นข่าวใหญ่เหมือนกันนะคะก็คือคดีปล้นร้านทองในห้างบิ๊กซีที่อำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสทองไปกว่า600 บาทนะคะหมายถึงน้ำหนักนะคะโดยท่านนายกบอกว่าได้รับรายงานแล้วแล้วก็มีทหารที่เข้าไปช่วยเหลือเจ้าของร้านที่ได้รับบาดเจ็บอีกด้วยค่ะสำหรับเรื่องทองที่หายไปเนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่ชัดเจนนะคะว่าอยู่ในประเทศหรือว่านำออกไปแล้วก็ต้องรอเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ค่ะเป็นผู้แถลงอีกทีท่านนายกเองก็ย้ำด้วยนะคะว่าอย่าถ้ามีเจ้าหน้าที่คนไหนเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้จะดำเนินการทางวินัยและกฎหมายอย่างเข้มงวดค่ะถึงขั้นให้ออกจากราชการเลยนะคะสิ่งที่ต้องจับตามองก็คือการทำงานของเจ้าหน้าที่ว่าจริงจังแค่ไหนนะคะถ้าใครไม่ใส่ใจงานก็ต้องปรับเปลี่ยนตัวบุคลากรนะคะก็ต้องมารอติดตามกันต่อไปนะคะว่าการลงพื้นที่ของท่านนายกในวันพรุ่งนี้เนี่ยจะได้ข้อสรุปหรือแนวทางแก้ไขปัญหาอย่างไรบ้างก็ฝากคุณผู้ฟังนะคะติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้นะคะจากสื่อในสังกัดสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 6 กรมประชาสัมพันธ์นะคะทางสื่อวิทยุโทรทัศน์ช่องทางออนไลน์ต่างๆที่จะอัปเดตข้อมูลข่าวสารให้กับพี่น้องประชาชนทุกช่องทางกันอีกด้วยแล้วก็ทางสวท.เบตงของเราก็จะนำข้อมูลเพิ่มเติมมาอัปเดตนะคะผ่านช่องทางเพจ Facebook สวท.เบตง News แล้วก็รายการต่างๆของทางสถานีกันต่อไปอีกด้วยนะคะ